ฝาแฝดโอเอค่ะ
เรามึงสิใส่ส่งคือกันหาสแต็กเนี่ย บักขามึงลำพังกูจำก็ยากอยู่แล้ว มึงก็ว่ายุ่งมุมไฟแดงไฟน้ำเงินนึงสิ คนเบิ่งเขาสิจำมึงยังไงบอกได้ตีไส้ตีขวามึงเลี้ยงคนบักข้านี่ภาคได้ไหม
พี่เลี้ยงไปใส่
บักโอเนี่ยนะมึงหน้าตามึงเหรอ กูก็ไร้แก้วเราเนี่ยกูเบิ่งหนังมัน
ผู้ใดเป็นพี่เลี้ยงเราเนี่ย
หาลังกูเบิ่งนะ
มาเดี๋ยวมาพี่เลี้ยง
คนในโอคนในเอ
บักโออยู่นี่เออยู่บักเออยู่ไฟแดงบักโออยู่
ไหนก็น้ำเงินคือกันเลยน้ำเงินคือกัน
สังเกตยังไง
สังเกตจังไหน
สีเกงทั้งคู่ เฮ้ยตีหลีเนี่ย
หนักใจแทนกรรมการครับไม่รู้จะให้คะแนนยังไง โอเคครับได้ไปโอบุรีรัมย์ครับได้คู่แล้วนะครับ กับตวนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอามา โอนี่ฝ่ายน้ำเงิน เอนี่ฝ่ายแดงเด้อครับเด้อจำให้แม่น มึงที่เซ่ส่งคือกันเห็นอย่างวะ โอ้ย
ไอ้ ขอเชียร์ฟังคุณเด้อ ขอเชียร์ฟังคุณเด้อ
ให้คะแนน
เสียให้ไปคือกันเบิดทุกคนเลย เสียคนนั้นล่ะ
เรามาเริ่มยกแรกกันเลยนะครับนี่คือคู่แฝดอีสาน
คู่แฝดนะครับคู่ที่แปด โอเอเจ้า โอกับเอนะครับเจ้าของเพลงตาบักเตี้ยนะครับ
นอนเตียนเอง กี่กันแล้วก็พากันไปหาหมอ
เป็นมวยสากล
คู่นี้เป็นมวยสากลคู่แฝดนะคู่แฝดต่อยกันจริง คิดกันครับพี่น้องคิดกันว่าผู้ได้เป็นไอ้เป็นน้องครับได้มาต่อยกันเลย
ตีแท้ตีแท้ ห้ามเยอะแยะห้ามเยอะแยะ น้ำเงินชกซ้ายน้ำเงินชกขวา น้ำเงินขยับขยับต่อเข้าไป ต่อเข้าไป น้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาเอ้า เอ้าน้ำเงินต่อยขวาเอ้ย แม่งนี่หน้าตาขึ้นกันว่ามาเด็กกูพลาดไปไหนโอ้ย
โซเวลาเล่นตลกเอาไปกูทำมาหากินแน่สยาวไปเล่นมาหลายคน
แต่ละมือแต่ละเว้นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเจ้าจื้อได้บ่ข่อยก็จื้อบ่ได้ ข้าเขาเป็นเลยบัดนี้ น้ำเงินต่อยซ้าย น้ำเงินต่อยขวาน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวา น้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวา แมงสักลายกับขึ้นกันอีกบัดนี้ โอ้ยเอาน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาเอากัดหูน้ำเงินกัดหูโอ้ เป็นยังไงบอกแล้วดิ เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะยังเอา
เออยู่นี่ โอ้สิตายแล้ว
ใส่ เอามาดิซักกับซักกันมาดิ
โอ้ยกูต้องมานั่งจับของมึงอีก
น้ำเงินต่อยซ้าย แบบ น้ำเงินฮุกขวาฮุกขวาฮุกซ้ายเอามา
เอา
ใส่กับใส่กางเกงคือกันเอาตีหำกรรมการต้องตีสูงอย่าตีหำนะไม่ได้นะ
หมุยดอก ลองภาคเป็นคนเอาบักโอบักเอสิเอาตัวทับสนว่าเอา
เอาละครับ
ลองภาคเป็นบักโอตีบักเอตีสิเอา
เอาโอครับโอยังไงครับเอยังไงเอโอ จดจ้องจ้องอยู่กลางไปที่ฮุกไม่ถึงนะครับโอ้โหสุยออกไปเอาสุยข้ามโอ้ตีฮอตนั่นละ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 ที่โพนะนั่นละพูดอะเแสดงครับเนาะเอ้ยเนาะเฮ้ยมุมพุ่นเอาเอ้ยทางไหนเอ้ยผิดมุมมาทางนี้
ทางกะซีทางซีทางกะซี
ผิดมุมโอ้ยหาขวบเอ้ยสูเบิ่งเอาด้วยกูละเงิน
เอาแนะนำก่อนนะ
อึดเวียกอึดงานกันเนาะ
อันกูถามสุในเมียสุจำผิดเนี่ยวะ ฮะ
โอ้ย ลงหอดมุมเจ้าของกูละเงิน นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับสีสันครับคู่แฝด OA ครับคู่ภาคคู่คนจื้อบ่ได้บัดนี้ จะผู้ใดน้องผู้ใดอ้ายได้บัดนี้ อันนี้ A หรือ O วะ อ๋ออันนี้ A อันนั้น O อ๋อโอเคเดี๋ยวจะมือจื้อบ่ได้ เอาเด้อ
โยกห้องเลย อัดลำตัวอย่างเดียวรับรองอ้วก
ฮะตีสากลวะเอาแต่
ตีสากลมันขารถมัน
บักนึงก็ยังถีบมั้งหันนี่ จังไง เอาเตรียมตัวเตรียมตัวพี่เลี้ยงลง คู่นี้ดุเดือดมากนะครับผมบอกเลย คุณเชียร์ใครจำจือกันเองนะครับผมจะยังจือบ่ได้นะครับภาคอยู่นี่ เอาละครับกรรมการเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะครับยกที่สองนะครับ round two ครับ
ฟาวเลยเนี่ย ไม่สากลเนี่ยฟาวเลยครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
จำแพ้ได้ว่านี่ฟาวได้นี่
อ๋อพ่อจะพาก พ่อจะพากก่อน
สากลแม่
เอาละครับเอาละครับฮุกซ้ายฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกขวาไม่ถึกนะครับพวดน่ะพวดน่ะอุ้ยลีลาเพิ่นน่ะพวดน่ะเอวเพิ่นน่ะพวดน่ะพวดน่ะเบิ่งเราเด้อพี่น้องตีเนี่ยตีเนี่ย ตีเนี่ยเอ้ยคันเฉียวได้วะ ตี นั่นละนั่นละ โอ้ยเนาะ คู่แฝดเอาต่อยซ้ายต่อยขวา ทำท่าจุกเล็กน้อย พวดน่ะพวดน่ะมาเด้อมึงตีใครหำกูยัง มาเนี่ย
บักโอบักเอตอนนี้พอมึงนั่งเบิ้งอยู่นี่พอมึงกำลังวิจารณ์ว่ามึงมาตีกันเห็นอย่างว่าซั่น
นี่ เอาละครับเอาโอ้ยแลนอ้อมดากกรรมการสอดออกไปโอ้ยังไงยังไงโอ้ยสุยตีสุยออกดากไป เอาอีหยังสูเฮ้ยกัดหูนะกัดหูอ้าวโดนหมัดฮุกแต้หูเข้าไป หงายท้องปางงาง เป็นยังไงเมียบอบัดเนี่ยอย่าจื้อ ยับยับครับยับซ้าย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 ยับซ้ เฮ้ยมวยสากลมวยสากลสองทีแล้วนะเดี๋ยวไล่ลงนะ ยังไงวะห้ามเตะดิห้ามเตะ ห้ามเตะนะครับมวยสากลนะครับห้ามเตะนะครับ
แต่ไม่
นั่นแล้วเอวอ่ะพวกเรา
มวยสากลบอกมวยสากลนะพี่น้องก็
สูงขึ้นไปเต้นกันหมดสู ตีนะแม่ โอ้ยเนาะ เอาเต็มที่หยอกกันเข้าไป เอาหมดยกที่สอง มุมไหนเป็นมุมไหนเนาะบัดนี้จื้อได้บ่ล่ะ
เสี่ยหมูหยองครับเรามาฟังความในใจของคุณพ่อนะครับผมที่คุณลูกแฝดได้ต่อยกันเนี่ยพ่อมีความคิดยังไงครับเชิญพ่อครับ
สุภาพถามดีกันแม่สุหยัง สู้เฮ็ดเรื่องเฮ็ดงานเนี่ยว่า เขาให้ช่วยจักบาทเนี่ยนะ เอ๊ะหมาเนี่ย
โอเคคุณพ่อเชิญด้านนู้นครับ ปรบมือให้คุณพ่อหน่อยครับ
พ่อบ่ปลื้มมึงเอาเรามาเว้าเฮ็ดหยัง
มึง
ฮะคุณพ่อก็มาดูลูกครับผม
กะมึงกะเบิ้งตุกูที่แหละ
ไม่เป็นไรฮะ
สุดยอดวะล่ะตัวมาตีนไหนเนาะ
มา
ไม่ธรรมดานะ
ยกที่เท่าไหร่ครับเสียครับ
ยกที่สามยกสุดท้ายครับ
สุดยอดภาพยนตร์ไคอ้อครับเกี่ยวผู้มีเกียรติครับ
ครับผม
บอ
พี่เลี้ยงลง ยกที่สาม
พี่ครับลงจากเวทีครับ
ยกสุดท้าย กรรมการเช็ดเนื้อเช็ดตัวพี่เลี้ยงลง แมงยางของมุ้มยังหลงเนาะ ภาษายังผู้ผ่า เก่งก็คือกันน่วมก็คือกันทงศก
ครับผม เป็นคนกตัญญูทั้งคู่ครับผมนะฮะ
ยกที่สามราวที่
คน รับราชการทั้งคู่นะครับไม่ใช่ธรรมดานะฮะเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรพื้นที่ 4 นะฮะ
ยับซ้ายยับซ้ายยับขวาจนจ้องอยู่หน้าเวทียับซ้ายยับขวา ยับซ้ายยับขวาสวยงามโอ้โหพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งคู่แฝดหยอกกันได้ป่ะเนี่ยเอาอย่างเอา เฮ้ยหามตีไอ้หามตี เอากัดหูเอา พี่น้องเบิ่งเอาโลดพี่น้องเนี่ยแหละครับ ซ้ายซ้ายซ้ายฮุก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 ขวาเอาโอ้ยวีมีวีกับหลังบอกเอา เฮ้ยหามแทงเขาดิ ล็อกคอหน่อยล็อกคอหน่อย ล็อกคอหน่อยเอา เฮ้ย ห้ามแทงเขาดิกรรมการแต่หูจะบาดนะบอกว่าฟัง เอาย่างเข้าไป จดจ้องกันอยู่กลางเวทีเอาครับยังไงฮุกซ้ายฮุกซ้ายใส่ที่โพฮุกซ้ายโอ้ปล่อยต่อยฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกซ้ายฮุกขวาหมดยกที่สามอุสวาในสู
ดูเปิดกรรมการที่ให้รางวัลได้พี่น้องเด้อ
ฟังผลคะแนนนะครับ
ครับ
เสมอกันทั้งคู่ครับ
เสมอกันทั้งคู่
เอาไหนวางไหนล่ะ
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะฮะคู่นี้คู่เอกคู่
ฮะ
ร้องเพลงวะ
เอกเลย
ร้องเพลง เอาร้องเพลงเอาไม้ไป
ร้อง เขาจะร้องไหวเหรอ
พี่โอพี่เอร้องเพลงครับ
เอาลองสองคน
เชิญร้องเพลงนะฮะฟังนักมวยจะร้องเพลงนะฮะ ร้องเพลง
ตีนแล้วร้องเพลง
ตีอะไรร้องเพลงดนตรีมีบ่มานัดไปแล้วบอก